ปลูกเอา
โอ้ยคืองามแต่ว่า
แถมแถมเบิดทุกคนเด้อเอ้ยห้าสิบบาทก็ต้องแถมในละที่เนาะ
โอ้ยมันแถมบ่ได้มัน
ไปซื้ออยู่ตลาดเขาก็ส่งเจ็ดกำห้าสิบ
โอ้ นั่นยาย
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
ยาย
เอาขายบักทั่ว
โอ้หลาย จนเต็มกระตาจะเบิดอ่ะเนาะ
มาพี่พี่อ้วยมาพี่แน่พี่ยายไปซื้อบักทั่วพี่
เอออ่ะ ครับเอาเอาครับนี่แหละครับ
เอ๊
นี่
เอาแถม
ยายใบมาซื้อบักทั่วน้ำยายเซินบ้านี่
กระด้างจะไปกินเล็กกระด้าง
<laughs> คุณแม่ใบมาซื้อบักทั่วน้ำคุณแม่เซินครับแลกเปลี่ยนกัน
เอา
อันยายครับ อันคุณเด้อยายอีกผู้หนึ่งเพิ่นพุ่น อ่า โอ้บริการถึงที่เนาะยายเนาะ อ่าบริการถึงที่เลยยายไปส่งเลย นั่น
อันนี้แก้วบองพัดแล้วนี่
อ่า เออ <laughs> เออ
ขายหมึกตัว
ครับโอ้
เอาเอาทำยังไงนี่ได้อเด้อ
<laughs> ยายได้ทั่วแล้ว ครับได้แล้วกำหนึ่ง
อันสิไปวัดน้องนี่ดำ
เคยมาตอนนคร
สิบแปดนั่นมาแรงเมื่อไหร่สิบหกเนาะ
ขายดีแล้วประเด็น
อ่า
สิบเจ็ด สิบแปดนั่นมาแรง
มื้อนี้ขายดีเนาะยายเนาะทั้งสองยายขายดีมื้อนี้
สองกำเด้อ
อ่า
แถมความ
นั่น อันยายยายมาอีกแล้วยายทั้งหลังนั่น
ให้นั่นไม่ได้
โอ้พ่อยายใบยายใบเมาแล้วได้ยาย
อ่า
โอ้
ไปไปผู้อื่นกินน้ำแน่จะเสือผู้เดียวหลายเถอะ
ยตำหวานแซ่บ หวานหวานตำ
ซื้อหยัง
มันไม่สิ
ซื้อปลาแดกบ่
ตำง่ายด้วยหรอเพราะว่าน้าเออ
แกงไตปลาแล้วเนาะ
แล้วมาเผามันเล่าอีก
อ้อมมาก
ไปเอามาแม่มันเลี้ยงบ่เรา
อันนี้ก้อย กระเพาะหมู เอาไหน
ไม่เชิญ เรามาอีก
เอาปลาแดกนี่บ่
จับ มันเขาเก็บมาเท่านี้ บ่
ยกยกโซ่กันอะไร
เก้าบาท
บุ้ย
ขนาดบักทั่ว
มัดบางแง่คูรูครับพ่อซื้อแล้วไอเซอร์เอา บริการครับ
เอาลวดเอา
งานเอาโลดว่าสันแล้วว่า
เกี่ยวตะวันที่มาก
เออเลือกเอาเลย
สิบบาทไม่ได้ เออสิบบาท
อันไอเซอร์นั้นว่าจงตะกร้าไปให้เด้อมันว่า
เอามาใส่มาหาใหม่ดิ
คือ จะซื้อเอาเบิร์ดได้อแล้ววะ
ใส่แล้วมาอ้อมมามาถาเราอยู่นี่โดนแล้วนี่
ครับเมิดแล้วครับบาดนี้
ฮะ
แล้วไป
เฮ้ย
นี่ถนนสายบุญ
ดักหน้ากูบ่อยู่นี่
ครับ
โอ้